ครับสวัสดีครับชาวไร่ชาวนาครับ มื้อนี้อ่าได้มาใส่ด่างโต้งเอาไว้ อ่าเมื่อคืนนี้ลมยังแห้งเลยครับ เพราะว่า ใส่ด่างโต้งไว้ปลามันสิลงบ่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ โอ้ เขาหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ครับพี่น้อง ปลา ปลาเข็งน้อยครับ เขาย่างหลายเลยเมื่อคืนนี้ลมแห้ง มีแต่ปลาเข็งน้อยครับรุ่นรุ่นเดียวกันแมง เต็มเลย โอ้ คุณ เออ เต็มเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อย แหม ข้าวใหม่ปลามันครับพี่น้องเดี๋ยวผมเสียวใส่ถังก่อนครับ ว่าจิตักใส่ถังพี่น้อง โอ้ เกลียว โอ้ สุดยอดเลย ปลาเข็งน้อยครับ ครับป่ามันกำลังเริ่มลง ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลมแห้งครับลมยังแห้ง ปลาเข็งกำลังดีๆเลยเลยครับ เต็มเลยครับพี่น้อง โอเค ครับ พูดแล้วครับย่างหลายเลยครับนี่ปลาเค็งน้อยมิตรตูรุ่นรุ่นเดียวกันครับโอ้ยย่างคักเลย